ไปด้วยนะเผื่อเราหิว อุ้ย โอ้โหอุ้ย มด ก็คือแบบโอ้ย หนามตามตัว อุดูต่อมา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไร
ไปเก็บมาก่อน
ยังไม่เปิดช่องเปิดช่องก่อน
อ๋อ สุค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Ornny friendly
วันนี้เราจะมาเปิดช่อง คือแบบมันห่างหายกันไปนานแล้วจนแบบว่าไม่รู้จะเปิดยังไงมันเกินๆนิดนึง เออคือออนอะกลับมาบ้านอะได้สักพักหนึ่งละ
มา
แล้วก็ เราจะไปเก็บมะกอกกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไปมีอะไรบ้างวันนี้เราก็จะไปกับน้องสาวนะคะ ชื่อว่ากันดา ไม่รู้ว่าทุกคนยังจะจำได้ไหม แล้วบอกเลยว่าตอนนี้คือฟ้ามืดมากให้ดู คือเมื่อเช้าอ่ะออนอ่ะ บอกว่าจะไปเก็บตั้งนานแล้วทุกคนจะแบบว่ามันลืมอ่ะ นี่นะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือค้อนก็จะมี
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าที่หนีบอ่ะ เอาไว้ที่หนีบอ่ะไม่งั้นใช่
ที่คีบ
หรือว่าทุกคนจะเอาไม้ก็ได้นะ แต่ออนเอาร่มไปด้วย แล้วก็กระเป๋า อีกอย่างที่สำคัญก็คือกระสอบนะคะ
เพราะว่า
ตอนนี้คือถนนที่เราเดินก็คือแบบโอ้ my god เราต้องรีบๆหน่อยนะ เพราะว่าเรากลัวฝนตกมากเลย โอ้เนี่ย เก๊กซะหน่อย เก๊กซะหน่อยค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะสั่นหน่อยนะทุกคน เพราะว่า ดูนะ ออนเดินอย่างนี้เลย อ้าว
มาผิดทางหรือเปล่า
เป็นยังไงล่ะคะ นี่นี่กระโดดได้
กระโดดไม่ได้มันอยู่ไกลเกิน
เดี๋ยวดูน้องกระโดดนะ
กระโดดไม่ได้มันอยู่ไกลเกิน มันก็อยู่ไกลเกิน
ได้ นั่นไง โอ้โห ตอนนี้จะถึงออนที่จะกระโดดแล้วนะ ออนจะให้ดู นี่เลย ซึ่งมันอยู่ตรงนู้นนะทุกคน อ่ะขยับ
อ่ะทุกคน มันมันไม่ได้ว่าไม่ไกลทุกคนมันไกลนะ
เฮ้ยมันไกลนะเว้ย
เออกระโดดให้ได้เราตัวหนักกว่าเธออีก
รองเท้ามันลื่นด้วยอ่ะ ตกลงไปทำไง
ลงไปก็ไม่ไปเก็บละ
เหมือนมันอยากจะกระโดดอยู่นะ แต่แบบ กลัว <laughs> ทุกคนน่ากลัวมาก อุ้ย โอ้โหขึ้นไป
อ่าไอ
ตอนนี้คือบอกเลยว่าไม่มีแดดหรอก แต่มันก็จะร้อนหน่อย เพราะว่ามันอบมันอ้าวฝนตกติดต่อกันหลายวันอ่ะทุกคน
ไม่ได้หลายวันหรอกทุกวัน
โอ้ใช่ เนี่ยทุกคนมันอยู่ไกลมากแต่มีดอก เขาเรียกว่าอะไร
เออดาวเรือง
ใช่ดอกดาวเรือง ใช่ มันก็จะแบบว่า มีกลิ่นของมันเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าในหมู่บ้านออนนะ คือแบบมันจะเก็บหมดละ เก็บชาหมดละ ก็คือแบบจะมีแบบสวนเหมาของใครของมันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนน้องสาวออนไปถึงนู้นแล้วอะละ น้องสาวไปถึงนู้นแล้วอะ
เฮ้ยพี่ดู
คือเป็นน้องสาวที่เรียกชื่อจริงของพี่สาวค่ะทุกคน มันไม่เรียกชื่อเล่นเลยค่ะทุกคน ทุกคนถ้าสมมุติว่าเราอยู่ป่าใช่ไหมเราสมมุติว่าเราได้แบบว่าได้แผลมาอย่างเงี้ย วิธีการห้ามเลือดนะ
ไปสามเสือ
นี่เลย ใบสับเสือนะคะ ทุกคนสามารถห้ามเลือดได้เนาะแล้วคือแบบกลิ่นมันก็หอมเหมือนกันนี่ เป็นใบสับเสือที่หอมมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนช่วงเด็กๆอย่างเงี้ยออนน่ะชอบเอามาทำเป็นสร้อยคอ ข้อมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบแม่น้ำอันนี้คือออนน่ะตอนเด็กๆอ่ะชอบมาเล่นมาก อุ้ยเย็นปะ
เย็นมาก
นี่มันเป็นแม่น้ำทุกคน คือแบบว่าตอนเด็กๆอ่ะออนน่ะชอบมาเล่นแล้วคือแบบดูน้องสาว ผ่านไปถึงนู่นแล้วอ่ะ เย็นเปล่า
เย็นที่สุด
เย็นมากเลยอ่ะแล้วออนน่ะดูสิ ทุกคนข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านออนนะนี้นะ เดี๋ยวออนจะให้ดูแบบแม่น้ำนี่เลยทุกคนตอนเด็กๆออนน่ะเข้าไปเล่นถึงตรงนู้นเลย ใช่แล้วตอนนั้นมันจะมีแบบก้อนหินอะไรเงี้ยเดี๋ยวออนข้ามแม่น้ำไปก่อน โทรศัพท์อย่าตกนะเว้ยทุกคนตอนนี้ขึ้นก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าเราพูดมากแล้วก็มันทำให้เราร้อนหรือเปล่า นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเออ แล้วตรงนี้ก็คือมีวัวด้วย
โอ้แต่งก็ไม่ได้แต่งนะ
เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเอาน้ำไปด้วยนะเผื่อเราหิว
เอ้วผู้ชาย
ดูน้องสาวอุ้ยตรงนี้จะมีชาหนุ่ม ถ้าสมมติว่าฝนตกนี่เราต้องหลบฝนก่อนเลยนะ แต่ไม่รู้นะว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าออนกลับมาใช่ไหมออนก็ไม่รู้ว่ามันมีไหมฤดูนี้ แบบมาแบบส่งๆอ่ะ แม่บอกว่า แม่ออนบอกว่า
โอ้ไม่ไม่ชน
เมื่อกี้มองหน้าออน ตกใจมาก
อย่ามองหน้า
เอองั้นขึ้นไป ขึ้น
กลัว
ตอนที่เด็กๆอ่ะ ออนอ่ะ ชอบมาทางนี้บ่อยมาก
หนึ่ง
ไปค่ะ ชอบมาทางนี้บ่อยมาก เหตุด้วยแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันหลอด อ่ะ ขึ้นภาพให้ดู มันหลอดให้กินเนาะ ก็คือต้นนี้
ปีที่แล้วเพิ่งเก็บไปนี่
ก็คือต้นนี้ค่ะทุกคน แต่ตอนนี้อ่ะ มันหายไปหมดแล้ว เพราะไม่ใช่ฤดูของมันไง
ที่มากอกก็จะบ่อย
เหนื่อย อ้าว
เฮ้ยมีด้วย
โมนี่ตัวนี้จะ <laughs> เขาไปเก็บชากลับมานะคะ คนในหมู่บ้านเนาะ ส่วนพี่หมวยอยู่เป๊กอ่ะอ่า คนในหมู่บ้านนะคะเขาก็จะเก็บชาแบบนี้แล้วก็ เอาไปขายเหนื่อย เหนื่อยมาก ซึ่งตอนนี้จะไปถึงแล้ว เรามาถึงแบบ
แต่ไม่ถึงแล้วเหรอ อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ
เราเดี๋ยวกัน เรามาถึงครึ่งฝั่งแล้วนะคะทุกคนเพราะฝั่งที่เราเดินมาอยู่นู่นเดี๋ยวอยู่นู่นนะทุกคนคือเราเดินลงมาตึ๊ด แล้วขึ้นมาตรงนี้ โอ้ยเหนื่อยมากนี่คือต้นมะหลอดนะคะทุกคน แล้วเนี่ยต้นลิ้นจี่ ต้นมะม่วงที่ตอนนั้นขึ้นบ่อยๆ โอ้ my god
มีสัญญาณเฉย
ทุกคน
ของขีดด้วยประเด็น
เหนื่อย แต่ดีนะตอนนี้อ่ะ ไม่มีแดด อันนี้ต้นบวยใช่ปะ
ใช่แต่ไม่เคยได้กินเลย
ต้นบวยใหญ่มากเดี๋ยวให้ดู
มันไม่ออกมันมันไม่ออกผลมันออกแต่ใบอะ
อ่ะ นี่คือต้นบวยเลยจ้ะ ทุกคนคะเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะแล้วบอกเลยว่า มันจะมี ตอนนี้เริ่มหายเหนื่อยละเพราะเมื่อกี้พักถ่ายรูป มันจะมีหญ้าชนิดหนึ่งเนาะที่แบบ เราเดินไปแล้วมันจะติดกางเกงเราเลยอะ รู้ไหมว่าอะไร
ไม่รู้
ตอนนี้หาไม่เจอเมื่อกี้อยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้เดินขึ้นมาละอันนี้ต้นขนุนค่ะทุกคน
อุ้ยต้นนี้สวยอ่ะ ออกสวยกว่าบ้าน
ทุกคน ดอกพระพุทธสวยมากนู่นสีชมพู บ้านออนอะเอ้ย
บ้าน
บ้าน <laughs> บ้านของออนอะปลูกไว้เหมือนกันแต่แบบตอนนี้มันเริ่มเฉา
เหรอ
ฝนตกหนักเกิน อันนี้ต้นอะไรไม่รู้อะแต่ดอกไม้มันกินได้นะ ทุกคนจะถึงละ ตรงเนี้ย หมู่บ้านออนอาจจะมีแบบว่าเลี้ยงวัวไง คือเขาเขาเขาก็จะสร้างคอกวัวไว้ แต่คอกวัวนี้ไม่น่าจะใช้ละ
ใช่นะ
นี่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 ออนถึงละ
เฮ้ยใช่ยังไม่อยู่เลยอ่ะ
คือดอกไม้นี้ทุกคน มันจะติดเสื้อเรา เนี่ย
นี่มาแล้วลูกนึง
เนี่ยอย่างแรกหรือว่าสองอย่างที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนะในการที่จะมาตีลูกหมากเขาเรียกว่าอะไร
มาเกาะ
หมากกอกเหรอ
มาเกาะ
หมากกอก <laughs> อะไรไม่รู้ใครรู้นะช่วยคอมเมนต์หน่อยคนก็จะมีที่คีบเนาะคือแบบ เราจะคีบแบบเนี้ย จะได้ไม่เจ็บมือด้วย
โอ้ยมีตู้ก็เห็นขา
นะทุกคนนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีอันนี้ถ้าไม่ใช้อันนี้ใช้ก้อนหินก็ได้หรือว่าใช้ไม้ที่ใหญ่ๆก็ได้นะ จะได้แบบว่ารวดเร็วในการ ทำเนาะและเนี่ยถ้าเราไม่มีอันนี้เนาะเราก็สามารถใช้ไม้ได้หรือว่าใส่ถุงมือก็ได้ที่แบบว่ามันไม่สามารถทำให้มือเราเจ็บ เมื่อกี้เราเตรียมร่มมาทุกคนเพราะว่า กลัวฝนตกคนดูท้องฟ้าดิ มืดหมดเลยและอย่างหนึ่งก็คือนะทุกคนนะ น้ำค่ะทุกคน เพราะว่า พูดเยอะไง แล้วก็ อ่ะเอาเบี้ยคีบกระสอบต่อแบบเออเอาไว้ใส่เมื่อกี้ออนเอามาแค่อันเดียวที่คีบก็แบบ <laughs> เดี๋ยวต้องให้น้องสาวแบบ เนี่ยเออเอาใหญ่ๆก็ได้นะแบบว่าเราเอาใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วเราจะได้มีที่แบบว่า
มัด
มัดแล้วก็แบกอะไรถ้าสมมติเราเอามาแบบว่ากระสอบเล็กหรือว่าถุงเล็กเงี้ยมันจะ ทำให้แบบว่าในการถือมันลำบากเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าหนามมันนี่ก็คือแบบว่าแหลมมาก กว่าจะเต็มนะทุกคนเนาะไปหาข้างบนนะ นี่ไงเยอะ นี่ใส่ตรงนี้เลย เออ แต่มันน่าจะหมดฤดูมันแล้วมั้งเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแล้วด้วยอ่ะ หมดค่ะ อ๋อเรามาอยู่ที่มนนี่หว่า ทุกคน เราจะรีบเก็บนะ
เก็บตรงนี้ก่อนได้ไหม
ตรงนี้ อุ้ย มด ใส่แล้ว
แต่แล้วแต่แล้ว
ไหนไหนไหนอันนี้นะ
อ่า
นี่นะ
โอเค
นี่นี่เมื่อกี้ออนเห็นอยู่ข้างบนอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่นี่ตรงนี้อ่ะ
ไหนไหนไหน ไม่รู้ว่าเล็กขนาดนี้มันจะมีหรือเปล่าแต่น่าจะมีอยู่ นี่เราต้องดูแบบว่าทุกที่นะเพราะว่า
ข้างบนข้างบนนู่นเลย
ตอน เพราะว่าตอนนี้คือแบบเหมือนจะหมดฤดูของมันแล้วเนาะ
ได้เวลาปีนทุกคน
นี่ แล้วไม่รู้ว่าแบบเนี้ย มันยังมีอยู่ไหมเนี่ย มันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วเราจะไปเก็บข้างบนนะทุกคนเพราะว่าข้างล่างนี้มันก็มีต้นหนึ่ง ต้นมะกอกเหรอจะเป็นแบบไหน จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย เหนื่อยมาก ก็จะต้นแรกขึ้นมาต้นที่สองมันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ
ประมาณยี่สิบเก้า
นี่ หมู่บ้านออนจะเป็นแบบนี้เลยคือแบบ แต่ละหลังคาเรือนนี่ไง
คนป่วยมาลำบาก
เยอะมากนี่เลยนะคะจะมีแบบใบไม้อย่างเงี้ยทุกคน
ฝนตก
เนี่ย เนี่ย นี่ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็มีเอาเนี่ย ใช่เราจะคีบแบบนี้ ทุกคนลูกนี้ใหญ่มากดู ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่จริงแต่ข้างในนี่
อ่ะ อ่ะ
จมข้างในได้ขนาดนี้แล้ว
นี่ ทุกคนแล้วคือแบบจะมีน้องๆเขามองเราอยู่ น่ากลัวมากเลยอ่ะ โอเค แล้วดูท้องฟ้าคือแบบท้องฟ้าเป็นใจมากเลย แล้วทุกคนดูนี่มันจะมีอย่างนี้เลย มันจะตกอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ต้นของมันนะคะทุกคนค่ะ ต้นของน้องเขาจะเป็นแบบนี้ คนฝนตกว่ะ น้องสาวเก็บอยู่ มาออนจะทำการไปเก็บอย่างจริงจังละ เราจะได้แค่นี้ไม่ได้นะ จะลงไปข้างล่าง ไปหากัน ตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นที่ที่ออนอะตอนสมัยก่อนเนาะ มันจะมีเยอะมาก
ใช้คำได้แบบแก่มาก
ไม่เก็บ
สมัยก่อนโอ้ อ่ะทุกคน โอ้
นี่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  คือแบบถ้ามีเยอะมากนี่ก็คือแบบก้มแล้วก็คือแบบเก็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 บได้เลยอะ
แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ถึง ฤดู ใช่ไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าโดนโดนตำอ้า มันไม่ออก เจ็บ
จะเห็นได้ง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็นสีเขียวอ่อนแล้วคือแบบข้างล่างมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่ะมันก็เลยจะหาได้หน่อยแต่แบบถ้ามันมีเยอะก็คือแบบเราก้มแบบนี้ใช่ปะก็เก็บเก็บเก็บอย่างงี้ก็คือแบบเก็บง่ายมากอ่ะ นี่เลยนะที่ใส่ของพูดได้นะแบบนี้จะได้เนาะ มันจะไม่ต้องกดตามเลย นี่ทุกคนอันนี้มันออกอยู่นี่
หนึ่งสองสามสี่
เห็นแต่ก้นฉันเนี่ยนะ
โอ้โหเดินผ่านได้แบบ
มองไม่เห็นไงเห็นไหมนี่ทุกคน นี่บางลูก <laughs> บางลูกมันก็จะมีแบบสองสามลูกไว้อย่างเงี้ยเนาะ อันนี้นะสามารถเอาไปทอด
คั่ว
คั่ว หรือว่า เอาไปเผาก็ได้ค่ะ
เล็ก
เล็ก เล็กนิดเดียว โอเค
มีอยู่ทุกที่แหละ
เนี่ยทุกคนมันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าอย่างเงี้ย เนาะ เดี๋ยวตากล้องก็ถ่ายไปเดี๋ยวออนก็จะเก็บไปนะ
บรรยากาศแบบนี้โอ้ จึ้งสารจึ้งอึ้งทุย โอ้ยเยอะนะเยอะนะเยอะนะ
นี่ข้างล่างมีเยอะอ่ะ
เหงื่อเนี่ยเยอะนะเยอะนะ อ่ะดูพี่ออน ลงไปข้างล่างนี่แหละ ข้างล่างจะเป็น
เป็นส่วน
จะเป็นน้ำ ตรงนี้เยอะนะอยู่
ใช่ตรงนี้เยอะ
โอ้โห
มากเลยอ่ะ นี่ทุกคนแล้วข้างหลังเรานู่นน่ะจะเป็น น้ำ
นู่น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  โอ้ มองจากไกลๆก็คือเป็นวงกลมอ่ะ
อะไร
น้ำ
เหรอ
แบบมันเป็นแบบ
อันนี้คือเป็นต้นที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะทุกคนก็เลยทำ
ไม่ไกล
มันแค่คนละฝั่งเฉยๆเนาะ อืม
ใส่รองเท้าอะไรมาลูก
ดีหน่อยนะที่อากาศมันเป็นแบบนี้
ถ้าอากาศร้อน
ถ้าอากาศร้อนนี่ก็คือแบบโอ้ย หนามตามตัว เฮ้ยหนามอะไรไม่มีหนามแต่
แต่มันเจ็บ
มันยากว่ะมันสะดุ้งไง เอาขึ้นสูงนิดนึง เป็นผลไม้ป่าทุกคน อ่า แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่า ไม่น่าจะมี
แล้วไม่ป่าอีกเหรอ
ผลไม้ป่าบุหยาที่กินแดงๆนั่นน่ะ
อ๋อ
มีไม่ใช่หรอ
ไม่มีแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมี
ปีที่แล้วหรือเดือนที่แล้วไม่รู้อ๋อ
เนี่ยคือต้น โอ้ย ยุงน่าจะ <laughs> มันน่าจะค่ะ ทุกคนดูนะ คือรอบๆออนนี่ก็คือแบบมีแต่ป่าต้นไม้ เติบโตมากับแบบว่าอยู่ในป่าหุบเขาอย่างนี้เลยอยู่ในดอยอย่างนี้เลย
เนี่ยเนี่ยมันอยู่บนต้นเนี่ยเยอะมากเลยมันยังไม่ตกลงมา
น้องสาวว่าต้นมะกอกอยู่ข้างบนต้นเยอะมากยังไม่ตกลงมา เดี๋ยว
อืม
แล้วคือแบบบอกเลยว่าทางอ่ะ
แบบ
มันชันมากไอ้ตรงที่เราเก็บอ่ะทุกคน มันชันยังไงรู้ป่ะ เราต้องลงดอยแล้วตอนเวลา เออ ถ้าแรกๆอ่ะ เราจะลงไปข้างล่างสุดก็ได้นะ ถ้ามันมีเยอะอ่ะ แล้วก็ขึ้นมาเก็บขึ้นมามันก็จะแบบ เอาเก็บขึ้นมาหมดอ่ะ ถึงข้างบนเฉยเลยค่ะทุกคนต้นไม้ของมันจะเป็นอย่างนี้เลย น้องสาวไปถึงนู่นละ มาในป่าเนาะ แล้วก็คือแบบเรามันโดนเหงื่อโดนแดดอะไรเงี้ย ถึงแม้ฝน เอ้ย
โฆษณา
ถึงแม้แดดมันจะไม่ออกเงี้ยทุกคนแต่เราเดินมาเนาะมันก็แบบว่าร้อน
เก็บจากต้นได้เลย
อุ้ยไม่รอพี่เลย
เก็บจากต้นได้เลยเมื่อกี้ค่ะ
อ่ะอย่างนี้เลยค่ะทุกคนดูสิต้นไม้ของมันอ่ะสิ คือ นี่นะหัก
อายะยะ
เออ ทุกคนเสียงเราก็จะไปก่อน อุ้ยมันมีมดใหญ่ว่ะ นี่เอาเก็บ นี่น้องสาวจะเก็บอย่างนี้เลย หรือว่าหักก็ได้นะใช่ไหมอืมต้นมันจะชันมากดู
มันเป็นทางลงไง
จะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเท้าเราอยู่นี่ แบบอย่างนี้เลยจ้าผู้ใหญ่เอากระสอบขึ้น เอาขึ้นสูงๆนี่มด มดอันนี้กัดเจ็บนะทุกคน เอาขึ้นค่ะ
เรียกเลยนะ
อย่าลง อย่าลงไปเยอะ น้องกัน อย่าลงไปเยอะเพราะว่า เดี๋ยวขึ้นมันจะเหนื่อย โอ้โห ดูสิ ดูกันขึ้นมา
ไป
รู้สึกนัวนัวท้อง ตอนสมัยเด็กๆอะพูดเหมือนตัวเองแก่มากห้าหกปีที่แล้วคือแบบออนอะชอบมาเก็บชาตรงนี้เนาะ เก็บชาเสร็จกลับบ้านได้เงินไปโรงเรียน กลับบ้านเก็บชาไปสวนอะไรเงี้ย วนอยู่แบบนี้จนถึงมหกเออทุกคนต้นอย่างนี้สวยมาก แห้งๆ
ที่สวย
สวยเหรอ ฉันอยากให้มี อยากให้มีอันนี้มากกว่า ไปตักฟืนอะไรเงี้ย ถ้าไม้แบบเนี้ย ถ้าล้มมา มันก็สามารถที่เอาไปเป็นฟืนได้ เอาไปก่อไฟ นู่นเรามาจากข้างหลังนู่น ต่อไปเราจะไปเก็บที่เดิม ตอนนี้น้องสาวขึ้นไปข้างบนนู้นละออนมาเอา ของที่เก็บไว้เมื่อกี้ก็คือ พวกกระเป๋าแล้วก็ขวดน้ำฝนตกทุกวันอะถนนก็ไม่ดีออนก็เลยไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอก แล้วหมู่บ้านออนคือ ไม่มีสัญญาณจ้า ใครติดต่อมาก็คือ ไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ ติดต่อไม่ได้นะจ๊ะ ที่ไม่ตอบก็คือไม่ได้อะไรนะคะ ไม่มีสัญญาณค่ะ ทุกคนแสดงว่ามีคนมา มาเก็บก่อนหน้าเราแล้ว แบบนี้ ก็คือแบบมันจะเป็นรอยตีอ่ะ อืม นี่ค่ะทุกคนจะเป็นรอยตีแบบนี้เลยทุกคน แค่เราเดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วให้น้องสาวเก็บไปก่อนนู่นถนนตรงนี้ก็แบบ ฮะโอ้เยอะมาก เยอะมาก นะ เนี่ยทุกคน ไอ้ที่แบบสีเหลือง สีเหลืองสีเขียวอ่อนเนี่ยเนาะนี่เราเยอะมากเลย เนี่ยดู แล้วก็เดี๋ยวเก็บเสร็จก็จะตี ตีตรงนี้แหละถ้าฝนไม่ตกนะเดี๋ยวจะต้องลงไปจากข้างล่างเราขึ้นมา
รู้
เราจะเปลี่ยนนะคะ เมื่อกี้ตอนแรกออนเก็บน้องสาวเก็บเนาะ ตอนนี้ออนจะมาเก็บเพราะว่ามันเยอะมากออนชอบแบบนี้
เราจะตายแล้วดูเกสิ
ก็เอาไกลๆสิมันสวยใช่ยัง
ดูเกนู ไปแล้ว
เก็บก่อนตัวนี้สวยนะ
อืม
เราเดินขามไปเยอะมากเลย ไม่เห็นไปเราไปตีให้เขาดูกัน
Let's go. ฮูอ่า
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะมาตีให้ลูกสองลูกเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวออนออกก่อนเอาที่ตีอ่ะ ทุบค้อน
เขาเขาอยู่ข้าง
ต้องมีไม้เนาะแล้วเราก็จับแล้วก็ทุบเลย ไป
จะทุบแรงนะ
มันไม่แตกหรอก อุ้ย อุ้ย มันหนุ่มไปเปล่า ใช้เวลานานอยู่นะกว่าหนึ่งลูกนะ ระวังกันด้วยเด้อ อันนี้
ฝนตกแล้วนี่
นี่ค่ะทุกคน โอ้ไม่เห็นฉันเลย คนที่เซียนเราก็แบบจะทำง่ายนะ นี่นะ แล้วอันนี้ก็คือสามารถเอามาตีแตกก็กินได้เดี๋ยวอันตีให้ดู
อู้
นี่มีกลิ่นหอมนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็คือแตกละแล้วกับลูกที่ยังไม่ได้ตีแตกมันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะ มันจะมีแบบว่าสดๆอ่ะ กลิ่นอ่ะ ก็อร่อยอยู่แต่ถ้าเราเอาไปคั่วมันจะนุ่มขึ้นอ่ะ เจ็บ ไปเรากลับบ้านกัน
ฝนตกแล้ว
เพราะมันฝนตกแล้วทุกคนเราต้องไปตีที่บ้านช้านะ นี่ โอเคกลับละ อ่าผู้ใหญ่เธอแบกสองอันนี้มาก่อน เฮ้ย ทำไมพอจะกลับแล้วนี่เห็นลูกมันตกเยอะมากเลยทุกคนฝนตกวิ่ง เป็นอะไร วิ่งค่ะ กล้องมันจะสั่นหน่อยเราจะพยายามไม่ให้กล้องมันสั่น ตุ้ย ทุกคนดูน้องสาว ตุ้ย ทุกคน เรามาถึงตรงแม่น้ำแล้วนะ เราจะเดินไป เย็นๆเลยเมื่อกี้ร้อนมาก ทุกคน ตอนกลับเราจะมีไม้แบบนี้เมื่อกี้เราไม่ทางดูไงเรามาทางโน้น ข้าม น่ากลัวมากเลยอะ
It's okay.
แล้วตัวเราไม่ได้เบาด้วย อ่ะเท่านี้ โยนแล้วนะ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่หมู่บ้านแล้วนะ ที่เราไปเมื่อตะกี้นู่นอยู่นู่นเลย ไกลมาก น้องสาวขึ้นไปถึงนู่นละ โอ้ยทุกคนเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ล้างมือล้างเท้าล้างหน้าเสร็จหมดแล้วหน้ายังเดียว นี่ทุกคนกลับมาถึงเราก็กิน แตงโม กับ น้ำหวานที่เราทำไปเมื่อวาน เออตอนเด็กๆเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยเราชอบกินมากเลยทุกคน คือแบบเขาขาย สองอันหนึ่งบาท หนึ่งอันสองบาท
อืม
ลดหนึ่งอันสามบาท
สอง
สองอันสามบาท เออ ประมาณเนี้ยทุกคน เนี่ยคือแบบเอาแช่แข็งแล้วกิน
อืมสองอันห้าบาท
เออฮะ กินตรงร้อนๆนี่ก็คือแบบชื่นใจมากไหนกัดดิ
เริ่มจากที่ไหนตรงนี้นะ
อืม แล้วตอนเด็กๆนี่ก็คือแบบไม่ต้องทาลิปเลยกินอันนี้ก็แดงไปทั้งปากละ อืม
ต้องอืมด้วยเหรอ
มันหวานนะ <laughs> โอเค
อืม อืม
เดี๋ยวพักร้อนแต่พักหนึ่งแล้วก็ให้มันเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะไปตีมะกอกให้ดู
อ่ะไม่มี
เดี๋ยวพักอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปตีมะกอก
คนดูบรรยากาศตอนสี่โมงกว่า สวยมาก เลิศ ท้องฟ้าสวยเกิน นี่นะคะทุกคนเราก็เริ่มตีกันแล้ว
ทุกคนมันแตก
อ่า ว้าย
ใช่ไหมอันนี้ที่มันหนักๆนะ
ตอนตีทุกคนอย่าตีแบบตรงกลางเลยนะคะ
น่าหนักกว่าจะเป็นลูก
นี่นี่ นี่จะ
เดี๋ยว
มีหรือไม่มี
โอ้